ถ้าเราหายไปโปรดรู้ไว้ เราอยู่ที่หอศิลป์นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หอศิลป์แห่งกรุงเทพมหานคร จุดศูนย์รวมของผู้คนที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเสพงานศิลปะนะคะ ที่นี่จะมีศิลปินวนเวียนมาจัดนิทรรศการงานศิลปะตลอดเลยค่ะ คำว่าศิลปะไม่ได้เกิดจากแค่ภาพวาด การระบายสี แต่ศิลปะอาจจะเป็นรูปถ่าย การเต้นรำ การแสดง การปั้น ได้หลากหลายแนวเลยค่ะ
ศิลปะหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าเหมาะสำหรับเด็กนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ก็ต้องการความสนุก ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็การเปิดโลกของจินตนาการเช่นเดียวกันนะคะ
หลายๆ คนอาจจะบอกว่าเข้าไม่ถึงในการเสพงานศิลปะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยศิลปะก็อยู่ในทุกๆการใช้ชีวิตของเราเลยนะคะ เวลาที่เราหยิบกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพ ก็ถือว่าเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งเลย ลองเปิดใจแล้วมาดูศิลปะด้วยกันนะ